สวัสดีค่ะ พบกับป้ายุพินแคคตัสอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้ายุพินทำรุ่นข้าวโพดอีกแล้วค่ะ แต่ไม่ไหวก็จ้างลุงเขามาช่วยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ เพื่อนๆ ขอบคุณมากๆที่รับชมค่ะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้ายุพินแคคตัสด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ตรงนี้8ไร่ค่ะ8ไร่ ข้างบนที่ คุณสามีทำ6ไร่ค่ะ อันนี้8ไร่ไม่ไหวแล้วก็เลยจ้าง เขา ค่ะ ก็ปีกายนี้ก็จ้างเหมือนกัน นี่เป็นที่นานะคะ ที่นาที่ว่าสูบน้ำสายน้ำพุ่งค่ะ สูบน้ำสายน้ำพุ่ง แล้วก็ฝนตกมาใส่เนาะก็ไม่ได้สูบน้ำตั้งแต่นั่นมาก็ยังไม่ได้สูบน้ำมันก็โตค่ะ เพราะว่า ข้าวโพดมันไม่ชอบน้ำ ดินยังดำๆอยู่เลยค่ะทำรุ่นเอาเครื่อง ทำรุ่นแทะๆไปก็ดินยังดำๆพอดีทำ เหมาะเลยค่ะ ซุยไปดินดำเลยค่ะ ดินกำลังสวยเลย ตรงหัวนี่มันจะได้น้ำเพราะว่ามันเป็นร่องน้ำเนาะ เวลาสูบน้ำใส่แปลงโน้นข้างหน้าโน้นที่ว่าหยอดกัน แล้วสูบน้ำกัน ตอนนี้มันมีท่อรั่วค่ะ ฝังดินไว้มันก็ไหลไปตามร่อง และตรงหัวนี้มันก็ต้นโตกว่าเขาค่ะ ก็จะทับไปบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะว่า เราเดินแบบ ตามยาวค่ะ เดินหัวยาวเลยมันก็ต้องมีทับบ้างก็ไม่เป็นไร ค่ะ มันก็จะมีทับๆไปบ้าง แล้วก็ไม่เป็นไร ต้นโตแล้วค่ะ แค่หัวเข่าแล้วเนาะ ที่มาอัปเดตให้ดูวันนั้นโตแล้วค่ะ ทำรุ่นแล้ววันนี้ ค่ะ ก็ค่อยๆ ลุงเขาก็ใจเย็น ค่อยๆแทะๆไป ใส่ปุ๋ยก็จ้างค่ะ ไม่ได้ใส่เอง จ้าง2คนค่ะ ตัวเองก็หว่านไปแล้ว คุณสามีก็หว่านไปแล้วกระสอบหนึ่ง เหลืออีก3กระสอบค่ะ ให้2คนเขาช่วยกัน ใส่ด้วยการพ่นค่ะ พ่น เอาเครื่องพ่น เนาะ ก็ไม่นาน เอาเครื่องพ่นเอาค่ะ ก็ ช่วยกัน ควักปุ๋ยใหญ่เลย ค่ะ ก็ มันก็ไวเนาะ ใส่เครื่องพ่นก็ไวแป๊บเดียว เราไม่ไหวเราก็ต้องจ้างค่ะ เขาก็ยังหนุ่มยังแน่น เขาก็ ทำได้สบายเลย ที่จริงก็ ถ้าจ้างตลอดมันก็ยังว่าแหละ เราก็เปลืองตังค์ อันไหนพอจะทำได้ แต่ทำแล้วมันก็ว่าโอ้ไม่ไหวแล้วก็เลย จ้างเขาดีกว่า นี่ใช้เครื่องพ่นเขาค่ะ ใช้เครื่องพ่นปุ๋ย แต่ก่อนก็พ่นเอง แต่อันนี้ ก็ยังว่าแหละไม่ไหว อายุเยอะแล้วก็เริ่มแรงก็เริ่มถอย เนาะ ก็ จ้างเขาเอา เขายังหนุ่มยังน้อย เขาเร็วเนาะ ทำอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ค่ะ พ่นนี่มันระยะที่ว่าพ่นมันก็ได้หลาย ไป ไกลเหมือนกันแรงพ่นมันก็ไปไกลเหมือนกัน ค่ะ ก็พ่นแป๊บเดียว แต่อีกคนก็ไม่แกว่งเท่าไหร่เนาะอีกคนนึงแกว่งไกล ได้หลายร่องเหมือนกัน ป้าก็ยืนดู ตรงถนนนี่แหละค่ะถ่ายรูปตรงถนนมันมีถนน ค่ะถนนผ่านเนาะ มันมีถนนผ่านรถผ่านได้แต่เวลาฝนตกก็ เข้าไปไม่ได้เหมือนกันค่ะ มันลื่นถ้าฝนตกนี่ ขี่รถเครื่องไม่ได้ลื่น ค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมเป็นกำลังใจนะคะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ โอ้ยเสียงหายค่ะ เสียงไปวินหาย